Speak Out.
ตาชวนหมู่ดาว บอกกับเดือนแล้วเตือนตะวัน เหนื่อยไหม ฟ้าเป็นห่วงจันทร์ถ้าเหนื่อยกัน พักลงคงดี
ทำสบายสบายทำหัวใจเอกเขนกบ้านเราเมืองเราป่าเราฟ้าเรา ทำสบายสบายทำหัวใจเกตมาเรกบ้านใครเมืองใครไม่รู้
แขนชวนตื่นตา
ตื่นตา
บอกขา ชวนสะดือ
อ่อนล้าไม่เพลียบ้างหรือ ปากบอกมือ พักกันเป็นไร ทำสบายสบายทำหัวใจเอกเขนกบ้านเราเมืองเราป่าเราฟ้าเรา ทำสบายสบายอย่าทำหัวใจเกกมาเรกบ้านใครเมืองใครไม่รู้
เชิญทางด้านนี้เลยค่ะ
ครับเชิญเลยครับ ก็ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ Speak Out นะครับเดี๋ยวเชิญน้องๆเลย
ทางนี้ค่ะน้องค่ะ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
เลยค่ะ
ขอโทษครับมาเฟียครับ มาเฟียวงการบันเทิงนะฮะ
เอาวันนี้นะครับเราจะมาคุยนะครับ ถึงเรื่องเอาเข้าได้ไหมฮะ
เข้าได้ข้างหลังต้องระวังนะลูก
เข้าได้
เข้าได้เข้าเข็มด้วย
นะครับ ความฝันในอนาคตของน้องๆนักล่าฝันทั้ง 7 คนนะ
ครับผม
ซีซั่น2 3 4 5
ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วจะให้น้องเนี่ยทายความฝันของกันและกัน นี่นะมีอุปกรณ์ให้นะคะ รีบแจกกันไปโดยเร็วเพราะว่าหนัก
รีบแจกอุปกรณ์เลยนะ
แจกกันออกไปนะคะ
อันนี้ให้ใครทายใครครับ
ระหว่างที่แจกอุปกรณ์เราจะบอกกติกาให้ทราบกัน
กติกาง่ายๆเลยนะครับ เราจะถามถึงคำถามแล้วก็จะให้น้องเนี่ยทายว่าใน 7 คนนี้ใครเป็นคนที่น่าจะเป็นคำตอบของคำถามนั้น ง่ายไหมคุณท็อป
คำตอบ
คำตอบคำถามนั้นไง
ก็คือว่าเดี๋ยวเราต้องทายว่าเพื่อนเราคนไหนมีฝันอันเนี้ยที่พี่ถามขึ้นมาโอเคป่ะนะ
ตอบว่า
ยัง
อันนี้คือความฝันณปัจจุบันใช่ป่ะ
ความฝันในอนาคต
ในอนาคต
ในอนาคต
ที่อยากจะทำ
ที่คุยกันเมื่อสักครู่เป็นความฝันในอดีตแต่เราจะคุยกันถึงความฝันในอนาคตนะคะ
ยังไม่ทันถามตีตอบแล้วครับ
ยังค่ะวาดรูป
มันเป็นรูปที่เราวาดเฉยๆ
อันนี้คือ
ไม่เกี่ยวครับ
อยู่ว่างไม่ได้อะมือซน
มาที่คำถามแรกเลย
ห่วงพิษณุมากพิษณุเข้าใจใช่ไหมคะ เด็กชายพิษณุ
ได้ครับผมครับ
พิษณุนี่ดูจะไม่ตอบไม่พูดอะไรมากแต่เป็นคนที่ฉลาดหลักแหลมที่สุด
ครับผมครับ
เด็กชายพิษณุเหรอ
เด็กชายพิษณุ
ครับผม
มาที่คำถามแรกเลยนะคำถามข้อที่1นะครับ
มูลค่า
ใครใน7คนนี้ที่อยากฝันว่าอยากจะมีบ้านสวย
ว้าว
ตอบเลย
ตอบเลยใช่ไหมครับ
ใครอยากมีบ้านสวย
ไม่เจ็บ
แค่นี้เลยเหรอ
ใครอยากมี
ทายกันเองเนี่ยเหรอ
ใช่ทายกันเอง
ตอนนี้บ้านที่อยู่นี่หนักปะ
ทำไมอ่ะ
ตอนนี้บ้านที่อยู่นี่สวยปะ
ก็ประมาณนึง
ซ้ำซ้อไหม
เฮ้ยเร็วเร็วเร็ว
เร็วดีกว่า
เวลาไม่เยอะเวลาไม่เยอะ
ทายตัวเองก็ได้นะ
มีบ้านสวนนะเป็นบ้านสวนสวยมี
บ้านสวน
บ้านสวน
พวกข้างหลังลอกกันบ้านตลอด
บ้านสวนบ้านสวนสวยอ่ะบ้าน
เฮ้ยห้ามดูสิ
มีใครเขียนชื่อตัวเองหรือเปล่าคนนั้นแหละ
มีบ้านสวนสวยๆมีไหมฮะ
บ้านสวนเหรอบ้านสวน
พี่บอยมี
สวย
โอ้โห
พี่บอยเนี่ยเขาอยากได้รถ
ลอกแล้วลอก
ลอกแล้วเนี่ยนี่ลอกกันนะเนี่ย
อ่ะพร้อมไหม
พร้อมแล้ว
เดี๋ยวขอเปลี่ยนใจขอเปลี่ยนใจหน่อย
อ่ะพร้อมเปิดเลยฮะ
เปิดเปิดเปิด
ลูกโป่งน้องโบบอกว่าพี่บอย
โอ้
พี่บอยบอกลูกโป่ง
น้องมิ้น
น้องมิ้นบอกว่า หนูเอง
เฮ้ยงั้นพี่ขอเปลี่ยนได้ป่ะเฮ้ยเจอแล้วเจอตัวแล้ว
สายไปแล้ว
นัท F4 บอกว่าพี่บอย
นี่แน่
ลูกโป่งลูกโป่ง
ไม่แปลกใจว่าทำไมทุกคนถึงได้เลือกเป็นพี่บอยกับลูกโป่งเออต้องตอบตรงนี้ก่อนทำไมถึง
สงสัยเป็นคนดูแลครอบครัวแน่เลย
ไม่เราพี่บอยบอกอยากเป็นเจ้าสวน
เมื่อกี้พี่บอยอยาก
บอกว่าบ้านที่มีสวน
ไม่ที่มีสวนตอนนี้พี่มีบ้านพร้อมหนี้สินอยู่แล้ว ซึ่งพี่ไม่เพิ่มหนี้สินแล้วตอนนี้
ไม่ได้อยากอยู่บ้านไร่บ้านสวน
แล้วทำไมถึงตอบว่าเป็นน้องลูกโป่งนะจ๊ะ
ไม่ผมเห็นลูกโป่งเขาเป็นคนรักหมารักอะไรเงี้ยอาจจะแบบว่าอยากให้เลี้ยงหมาแล้วก็อยากให้หมา
แต่หมาเขาก็ไฮโซนะเว้ยเขาไม่อยู่ในสวนหรอก
ต้องอยู่ในพระราชวัง
ผมว่ายน้ำเลย
แต่คนนี้คุณท็อปคนเดียวที่ตอบว่าหนูเองค่ะ และจริงๆคือ
เป็นมิ้นท์แน่
แต้มแน่
จริงๆหนูเองใช่ไหมคะที่เป็นคนอยากมีบ้านสวนสวยๆใช่ไหม
ใช่แล้ว
นั่นคือน้องมิ้นท์ฮะ
แล้วปากกาทำไมมันลบไม่ได้ครับ
เมื่อกี้เขามีการหลอกถามสีด้วยนะ
ทีมงานซื้อมาไม่ได้
เนียนนะเนี่ย
ไม่ตอนแรกเขาบอกว่าบ้านสวยไงคะ
มาเน้นอ้าวขอคุยกับน้องมิ้นนิดนึงมิ้นขาทำไมมิ้นถึงอยากมีบ้านสวนนี่ทำทุกคนหลงทางหมดเลยนะเนี่ย
อยากใช้ชีวิตคนสวนนะคะอยากแบบว่าหมายถึงว่าอยากใช้ชีวิตแบบว่า เลี้ยงปลามีอะไรหมายถึงว่ามีหมู่บ้านมีฟาร์มเป็นของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะเลี้ยงสัตว์เลี้ยงอะไร
ตอนนั้นนะที่คิด
อุ้ยงี้เข้ากับพี่บอยได้เลย
อยู่ด้วยกันได้
โอ้ยอยากไปอยู่กับพี่เลย
เขาอยากมี
เดี๋ยวมีคนต่อย
ไม่เคยมีใครปฏิเสธกันเองอย่างแบบว่าพร้อมเพรียงขนาดนี้นะเอาไปอย่ามาอยู่กับพี่เลยโอ้ยหนูไม่ไปอ่ะ อย่าไม่ซ้อนทับกันเลยนะบอกพร้อมกันเลย บ้านสวนในฝันเป็นแบบนี้นะใครๆก็อยากมีเนาะ
ใช่แล้วอยากไปอยู่แบบอากาศดีๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันเป็นฝันของคนสูงอายุหรือเปล่าคะ
นั่นมันสูงอายุนะเฮ้ยเกลียดคนแก่
ก็พี่ละสิคนเดียวเลย
แล้วตอนนี้ใกล้ถึงความฝันแล้วยังน้องมิ้น
ก็ขออีกสัก18 ปีอะค่ะ ก็กำลังจะเก็บตังค์ครบพอดีน่าจะซื้อได้สัก
ซื้อบ้านสวน
ก็พอดี 18 ปีก็อายุเท่าพี่อ่ะ วัยรุ่นพอดี
33
เอามาที่คำถามต่อไป
คำถามข้อที่2ที่จะถามว่า 1 ใน 7เนี่ยจะมีคนหนึ่งนะฮะ
คนไหนคะ
ที่อยากจะมี
โทษนะคะใครปลดรหัสรอเรือรอเรือเยอะมากเลยอะ
ตัวนี้
ถามว่า1 ใน 7คนนี้จะมีใครคนหนึ่งเนี่ยอยากเป็นเจ้าของรีสอร์ท
โอ้
วิลล่ามาริโปเซ่สวยๆ
มาริโปเซ่
ใครอาเขียนเลย
ดิฉันอยากให้ข้างหลังเนี่ยหันหลังตอบได้ไหมคะ
หนู เองค่ะ
เพราะว่าคุณลอกตลอดเลยอะคุณก้อง
อะไรกัน
ก็ตัดมิ้นไปหนึ่ง
ตลอดเลย
ตีแน่เลยต้องเป็นเจ้าของรีสอร์ทอ่ะ
หรือไม่ก็ต้นนั่นแหละ
ออกไหมฮะไม่ได้ครับบริหารคุณบอย
ครับเขียนครับ
คุณก้องฮะ
ครับ
อนุญาตให้พูดกันไหมฮะ
อนุญาต
เขาปรึกษากันตลอดเลยค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะเพราะเราไม่มีรางวัลแจกอยู่แล้ว
ไม่แจกอะฮะตามสบายค่ะตีกันเลย
คุณอยากจะใครเป็นเจ้าของ
รีสอร์ทนี่เป็นรีสอร์ทไงครับ
รีสอร์ทอยู่ริมทะเล
เป็นรีสอร์ท
เป็นสวนทุเรียน
อันนี้พูดเอาเองแล้วริมทะเลมีสวนทุเรียน
ใครตอบตัวเองอีกไหมแถวนี้
มีละข้างหน้าเสร็จละข้างหน้าเสร็จละ
หนึ่งสองสามเปิด
เปิดละข้างหน้า
พี่บอยดิ
ไหน
มีคำตอบมาแล้ว
แล้วก่อนนะลูกโป่งบอกตี โบบอกลูกโป่งนี่เขาเล่นกันอะไรกันสองคนบอยบอกพี่บอยเองตอบตัวเอง
ตอบตัวเอง
น้องมิ้นบอกว่า
เอ้ยโอ้โห
น้องมิ้นบอกว่าโบ
ไม่ต้องละ
บอกว่าลูกโป่ง ตี
นัทตอบเลยฮะ
ลูกโป่งลูกโป่ง
เฮ้ยผมบอกพี่บอย
ตอบตัวเองเนี่ย
บอกพี่บอยพี่บอย
ดิฉันมีข้อสันนิษฐานว่าตีตอบถูกเพราะลอกบอยตายแวบ
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยว
จริงนะ
คิดเองเลยครับ
โอ้ดูหน้าจริงจัง
คิดเองเพราะว่าดูคนพี่บอยเขาเป็นคนที่ค่อนข้างวางแผนชีวิตได้ดี
แล้วเขามีแฟนยังเพื่อนมีแฟนยัง
นั่นไง
อันนี้ไม่ทราบ
นั่นไง
ไม่แล้วทำไมน้องลูกโป่งคิดว่าเป็นตีนี่ต้นก็นึกว่าเป็นตี
ไม่รู้อยู่ข้างๆกันครับ
สัญชาตญาณ
เอาคนใกล้ตัวไว้ก่อนนะ
ไม่ก็เพราะว่าตีเขาบอกว่าเขาบ้านเขาอยู่ในตัวเมืองมากไงคะเขาก็อยากจะแบบมีบ้านที่อยู่แบบห่างจากตัวเมืองไปอะไรเงี้ย
อะไรอันนี้มันรีสอร์ท
ก็ไม่ก็เคยจะสร้างรีสอร์ทไกลๆอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมคิดว่าเป็นลูกโป่งจ๊ะ
ไม่รู้ลูกบอกว่าชอบอะไรแบบสวยๆงามๆอะไรเงี้ยครับ
โอ้ไม่จะบอกเป็นบ้านสวนเป็นรีสอร์ทใครๆก็เลือกลูกโป่ง
ใช่
แม่กันน้องโบ
เป็นเจ้าแม่อสังหาริมทรัพย์
น้องโบคะเลขขึ้นยังฮะโลกตกไปลอตเตอรี่ออกอะไร
ถ้าออกเลขอะไรก็บอกพี่ด้วยนะ
แล้วมาคุยกับพี่บอยบ้างรีสอร์ทที่ใฝ่ฝันและจริงอย่างที่พี่ก้องพูดหรือเปล่าว่าจะต้องอยู่ติดทะเลหรือชอบติดภูเขาหรือชอบเป็นรีสอร์ทสวนทุเรียน
อ๋อไม่ครับก็คือเป็นรีสอร์ทแบบที่ไหนก็ได้ครับที่แบบไม่ต้องใหญ่โตมากแล้วก็มันเหมือนกับแบบว่าเป็นความฝันในอนาคตของเราเพราะว่า เวลา เราอาจจะไม่ได้ทำงานตรงจุดนี้แล้วอะไรเงี้ยในวันข้างหน้านะครับเราก็อยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองที่จะดูแลครอบครัวดูแลตัวเองได้ไปตลอดอะไรเงี้ยครับ
ชอบรีสอร์ทเนาะ
ครับผมก็แบบเล็กๆไม่ต้องใหญ่ครับเป็นบูติกอะไรเงี้ยครับ
จะเป็นยังไงเมื่อกี้บอกยังทะเลยังไม่พูด
ยังไม่
ใจชอบอะไร
คือ จริงๆแล้วผมอยากกลับไปทำที่บ้านมากกว่าแม่ฮ่องสอนครับ
โอ้โหอยู่ทางภูเขานะ
ครับภูเขา
ในรีสอร์ทจะมีบริการอะไรบ้างคะพี่ก้องถาม
บริการอะไรมั่งเหรอครับ
สปา
อาจจะมีด้วยคือจริงๆแล้วมันเป็นธุรกิจที่ทำให้แบบให้มันมีเสริมขึ้นมากกว่าครับอาจจะร้านอาหารหรือว่าอาจจะแบบนวดตัวหรือว่า อาจจะ ก็คงไม่มากกว่านี้นะครับเป็นห้องอะไรเงี้ย
ตอนนี้ มีการดูที่ดูเธอไว้หรือยังว่าจะทำ
ก็ดูไว้บ้างแล้วครับ แต่ก็ตอนนี้ขาดเงินอยู่20 ล้านเดี๋ยวขอยืมพี่ก้อง
ได้เดี๋ยวที่บ้านพี่ได้เลย
แต่ต้องมีข้อแลกเปลี่ยน
อะไร
ไม่รู้
จังหวะนรกอีกแล้ว
ข้อแรกเปลี่ยนบอยจะต้องไปเอาเข้าทางประตูหลังบ้านพี่ก้อง
ไปเอาสวนทุเรียนเข้ามาปลูก
ไม่ใช่ เพราะประตูหน้าบ้านจะปิด ล็อกไว้สำหรับผู้ชายก็ต้องเข้าไปทางข้างหลังเพราะว่าพ่อรู้
ข้อแลกเปลี่ยน
ข้อหยุดพูดเรื่องประตูหน้าได้แล้วหยุดเดี๋ยวนี้ มาถึงคำถามข้อที่3
ครับผม
ถามต่ออันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับเพลง
เออ
เพลง
1 ใน 7นี้มีอยู่คนหนึ่งที่อยากจะเป็นโปรดิวเซอร์